ช่วงอาหารสร้างสุขกับฟาร์มเฮาส์
อาหารสร้างสุขกับฟาร์มเฮาส์วันนี้เป็นเมนูสำหรับทานเล่น ชื่อว่าขนมปังกรอบเลมอนครีมค่ะ ส่วนผสมประกอบด้วยมะนาวเหลืองเลมอนค่ะ และที่ขาดไม่ได้ขนมปังชนิดแผ่นผสมลูกเกดสไลซ์หนานุ่มค่ะ วิธีทำเลมอนครีมค่ะนำมะนาวล้างให้สะอาดขูดผิวมะนาวค่ะนำมะนาวคั้นน้ำค่ะ ไข่แดง ไข่เต็มค่ะ น้ำตาลค่ะนำขึ้นตั้งเตาค่ะคนตลอดเวลาจนกว่าเลมอนครีมของเราจะข้นค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ปิดไฟค่ะ แล้วก็ใส่เนยสดเนยเย็นลงค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เทเลมอนครีมพักไว้ค่ะ นำขนมปังมาหั่นเป็นแท่งๆค่ะ นำอบจนขนมปังกรอบค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมปังกรอบเลมอนครีมค่ะ เพียงแค่นี้ก็สร้างสุขกันได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ ติดตามสูตรได้ที่ Facebook ของ Farmhouse และมาดามตวงค่ะ